สวัสดีครับ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เรามาวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกับ soccer เก้าสิบเก้า กันนะครับ ทีเด็ดที่มีการคัดสรรทีมเจ๋งๆให้พวกท่านได้ลองตามกันวันละหนึ่งคู่นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตัน บอลคู่นี้จะลงฟาดแข่งกันในเวลาตีสามตรง และก่อนจะเข้าเนื้อหากันนะครับ ทาง เอส ทู ก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับทาง เอส ทู และทีมงานกันด้วยนะครับก่อนอื่นเราไปดูสถิติสามนัดของทั้งคู่ที่เคยเจอกันนะครับผมทั้งคู่นั้นเสมอกันสองนัดนะครับผมแล้วก็ไบรตันนั้นเอาชนะไปหนึ่งนัดนะและนัดล่าสุดนั้นไบรตันได้เปิดบ้านและเอาชนะของทางคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูสถิติห้านัดหลังสุดของทางคริสตัลพาเลซและสถิติของพวกเขาแบ่งเป็นแพ้สามเสมอสองนะครับนัดล่าสุดนั้นก็เสมอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนแข่งของทางคริสตัลพาเลซนะครับที่นำโดยกุนซือรอยฮอดสันคาดว่าจะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง และผู้รักษาประตูก็จะเป็นของทางด้านดีนเฮนเดอร์สันหลังห้าคนจะเลือกใช้งานของทางด้านนาธาเนียไคโจเอลวอสแอนเดอร์เซนมาร์คเกฮีและไทลิสมิตเซลแดนกลางสี่คนจะเลือกใช้งานของทางด้านไมเคิลโอลิสคิดริชาร์ดอันฮาโนกูนานาและเจฟฟี่ชลุปและผู้ที่จะคอยมาล่าสกอร์ก็จะเป็นของทางด้านฟิลิปมาเตต้าเราไปดูสถิติห้านัดหลังสุดของทางฝั่งทีมเยือนอย่างไบรตันกันบ้างนะครับก็ต้องบอกเลยว่าผลงานของพวกเขานั้นดีกว่าทางเจ้าบ้านนิดหน่อยนะครับซึ่งแบ่งเป็นชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองนะครับและนัดล่าสุดนั้นก็ได้พ่ายกับทางอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ และคาดว่าการนำทัพของพวกเขาในวันนี้กุนซืออย่างโรเบโตเดเซบี้นะครับผมที่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูก็จะเป็นของทางด้านเฟอร์บูเกนแดนหลังสี่คนจะเลือกใช้งานของทางด้านโจเอลเวลแมน ฟานเฮดเก้ ลูวิสดัง และเจมส์มินเนอร์ แดนกลางสองคนจะเลือกใช้งานของทางด้าน พาสคาโกและบิลลีกิลมอร์ ส่วนหน้าต่ำจะเลือกใช้งานของทางด้าน อาเดงกล้า แอดัมลันลานา และคาโอรุมิโตมะ ที่จะคอยสนับสนุน เอฟ วัน โฟกุสันคอยทำประตูในค่ำคืนนี้นะครับ เราไปดูสำหรับการวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับผมจากแมตช์ล่าสุดที่คริสตัลพาเลซนะครับผมบุกเจ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมในสกอร์สองประตูต่อสองแสดงให้เห็นถึงสปิริตอันสุดยอดนะครับผมทั้งๆที่ตามหลังอยู่ถึงสองลูกด้วยซ้ำนะครับแต่ก็สามารถ comeback กลับมาได้นะครับผมยันเสมอได้แบบเหลือเชื่อเลยน่าจะทำให้ moment นะครับผม ของทีมนั้นกลับมาได้ดีอีกครั้งนะครับ สอดคล้องกับทางทีมเยือนนะครับผมไบรตันนั้นช่วงหลังยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับผมลำบากเลย โดยเฉพาะผลงานในฐานะทีมเยือนนะครับผมที่กำชัยได้เพียงหนเดียวเท่านั้นนะครับผมตลอด หก เกมเยือน แบ่งเป็นเสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สาม นะครับและโดนทะลวงแนวรับยับเยินถึง สิบหก ประตูเลยทีเดียวนะครับ นับเป็นช่วงที่หลังบ้านนั้นงานหยาบสุดๆเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับผมสถิติการพบกันนะครับ ช่วงหลังก็กินกันลำบากนะครับผมและจบไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง หลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับ ฉะนั้นก็ไม่แปลกนะครับผมที่จะขออยู่ทางบอลรองในค่ำคืนนี้นะครับ ฟันธงให้เชียร์ไปทางคริสตัลพาเลซนะครับผมในราคาปอปอสกอร์ที่คาด สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ และคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลกับทีเด็ด soccer เก้าเก้า นะครับ และตอนนี้ทางเว็บไซต์ของ soccer เก้าเก้า นะครับเขาก็มีกลุ่มแจกทีเด็ดกันตลอดทั้งคืนแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจจะมาเป็นครอบครัวเดียวทางเราก็สามารถที่จะตามเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ